สวัสดีครับมาพบกับรายการเรียกฉัน EP 17 แล้วนะครับผม รายการเรียกฉันคือรายการที่เอาคลิปสั้นๆมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันครับโดยเป็นคลิปสั้นๆทั่วโลกครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์นะครับมีอะไรติชมแนะนำปรับปรุงแล้วก็แท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้จะได้มาดูคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกคุณนะครับและแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยโปรโมทช่องนี้ไปในตัวและดูคลิปนี้ไปพร้อมกันด้วยนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคลิปอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปกันดีกว่าอย่ารอช้าไป มาแล้วครับคลิปแรกวันนี้ครับเป็นคลิปเกี่ยวกับผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์อย่างแน่นอนครับแล้วก็ข้างหน้าเหมือนจะมีรถเขาเรียกว่าพ่วงหลังใช่ไหมฮะเหมือนจะเป็นรถ เหมือนกับคล้ายๆรถพ่วงข้างของบ้านเราน่าจะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันเกิดขึ้นนะครับไป เป็นรถปั่นจักรยานครับมีข้างหลังกระบะครับฮะ เดี๋ยว ฮะ อ๋อพาเขาไปด้วยอ๋อพวกเขาเอ้ยเดี๋ยว เกือบดีแล้วนะครับเป็นไงต่อมาพาเฮ้ยเขาปั่นเหนื่อยหรือเปล่าครับแล้วไงต่อครับไปว้าบเอ้ยแตะไปเดี๋ยวผมพาไปพี่ว้าบพาลงขอบคุณมากนะครับพาลงไปข้างล่างครับเป็นไงต่อฮะ เร็วเกินนะฮะ แหกโค้งครับเขาไม่มีเบรกเหมือนมึงนี่ <laughs> เข้าใจว่าใจดีฮะแต่เขาไม่มีเหมือนเราหมายถึงว่าไม่มีเบรกไม่มีระบบที่มันหยุดได้ท่วงทันท่วงที จักรยานน้องมึง หลุดไปเลยครับคว่ำ ไปครับ <laughs> มาฮะอ๋อเป็น RV ครับเป็นอเลสเตอร์พิมพ์ว่าฝาก report แวนหน่อย อ๋อมันเกี่ยวแหละเกม RV แน่นอนครับไป
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอน่ะไม่ต้องกา
อ๋อยืนอยู่ครับเป็นแวนอยู่ตรงกลางแล้วข้างๆเป็นแบบน่าจะเป็นเลสเตอร์อยู่ในพุ่มนะครับไป
รถ้าเธอยังรัก
Feel the sun check
กันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก
เซ็งเซ็งเซ็ง
็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อ
slow ครับ slow ไอ้แวนนี่เข้ามาแล้ว
ที่ตาชีวิตลิขิตให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านั้น
จะยิงเหรอหรือ warp หรือไง
ฟ้าหรือดินจะคว้างรักเราจะข้ามผ่านไปไกล
โดนดักก่อน
หรือไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่า
แล้วล็อกต่อ
นั้น แม้ว่าคนทาง
แวนยิงอัตติต่อฮะ
โลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่
แล้วลิง ไม่ใช่ลิงครับเป็นซูก้า
อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
เพลงอย่างปั่น มุกนี้ใช้ได้ครั้งเดียว นะครับก็เป็น feel แบบ ครับ หิวไงยอนอ่ะ เข้าใจได้ฮะ ไปเอาละฮะคลิปนี้เป็นผู้ชายถอดเสื้อครับนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้หรืออะไรยังไงไปดูกันดีกว่าครับว่าจะเกิดขึ้นอะไรในคลิปบ้างไป เสียงอะไรวะอ๋อยิงอ๋อกระสุนยิง <laughs> มองยิ้ม
สนุก
นะลูก
สนุกไหม
สนุกไหมลูกอ๋อให้ลูกยิง ยิงหมดแม็กแล้วบอกพ่อลูกกัน นะครับป๊าบยิงคือแบบเยอะมากครับโอ้ รัวคืออย่างนี้เป็นทหารมา ดูดิแล้วยิงรัวแล้วแบบโอ้โหพ่อแบบรู้สึกเซ็งๆต้องบอกลูกไงสนุกไหมกูเจ็บ <laughs> ในใจคิดแต่พูดไม่ได้ มาครับคลิปถัดมาครับเป็นคลิปเกี่ยวกับผู้ชายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ครับแล้วยังไงต่อครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในคลิปนี้ครับไป อ๋ออย่างเท่ยัง เดี๋ยวนะขอรีด อย่างเท่ฟ้าบไอ้กะไม่มีอะไรแน่กะเฮ้ยขึ้นบ่อยฟ้าบมึงลืมวัดระดับความสูงไปหรือเปล่า จังหวะนี้ครับเนี่ยแหละฮะจังหวะโอ้โหมงเหตุครับโอ้โหเชี่ยแม่งไม่พ้นไอ้สัตว์ มันดูไงก็ไม่พ้นเอาปะ จริงๆแล้วก็แบบฟ้า โอ้โหเงิบเลยฮะแล้วด้วยความแรงจากการขึ้นมาจากที่สูงที่ต่ำไปที่สูงหูแล้วมันหล่นทับเขาเป็นอะไรไหมครับเนี่ย สุดยอดครับ ไป คลิปถัดมาครับเป็นคลิปที่ผู้ชายนั่งอยู่ในห้องน้ำครับกำลังถืออะไรสักอย่างอยู่นะฮะแต่น่าจะเป็นเหมือนสเก็ตบอร์ดเล็กๆมาฮะไปดูกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำนี้นะครับไป อ๋อสเก็ตบอร์ดมีการเล่นโทนี่ฮอควะเนี่ยเอ้ยเล่นเป็นเอ้ยยังไง เอ้ยเล่นด้วยดิมาดิมาดิเออก็มีเหมือนกันมาเอา เฮ้ยมาเฮ้ยอันนี้ก็เล่นด้วยเอาจอยกันใหญ่เอาแล้วฮะ มีบาร์มีที่ มีสภา สนุกไปละ ไปเล่นนอกปะ เนี่ยคือมีทั้งบาร์มีทั้งพื้นที่ไต่ระดับเห็นไหมฮะโอ้โหเหมือนเหงาอ่ะเหมือนกลัวเพื่อนแบบไม่สุดอ่ะ ไม่ใช่ไม่สุดเรื่องเล่นนะเรื่องขี้เนี่ย มาคลิปนี้เป็นเหมือนกับคนคนนึงนั่งจับตุ๊กตาแล้วจับล่างด้วย โอ้โห เป็นจุดที่ผู้ชายชอบเลยนะฮะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะฮะไป อ่าฮะ อ่าฮะ ฟ้าบเหมือนมีคนเรียกปะ เอ้ยยังไง เรียกเหรออ่ะฮะอันแน่ ทำเป็นเขินแต่มือนี่ turn pro นะเราอ่ะ เอาเด้โอ้โห เนียนเลยมึง อะไรยืดมาไม่ได้นะ มันถึงแขนลูฟี่นะฮะอย่าคิดลึกนะฮะ <laughs> ไปแล้วก็รถแรงซะด้วยลำบากกะวาวุ่นกันเลยรถมันแรงคนก็เท่ครับไปดูกันดีกว่าครับไป อ๋ออย่างเท่ยังไงต่อว่าฟ้า <laughs> เดี๋ยว โอ้โหวิ่งตามรถฮะ ยาแดงต้องการคุณ1 EA ขับ เอ้ยขับขี่ดีๆไม่ได้ไงวะพี่ <laughs> ก็แต่มันเท่ พอลงมาปุ๊บลิเกทันทีเลย ครับผมเอาละฮะในคลิปนี้นะครับบนไวท์บอร์ดครับมีคำว่า men กับ women นะครับแล้วก็มี sorry สองข้างนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าเขาจะสอนอะไรและจะบอกอะไรเราครับไปคลิปนี้ครับ men
Sorry.
Sorry อ๋อผู้ชายพูดว่า sorry นะครับ women ฮะ เดี๋ยวนะ ป๊าบใช่ไหมผู้หญิงคือป๊าบพอถึงผู้หญิงใช่ไหมครับวนมาฟ้าบวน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  ไม่ sorry นะแต่ร้องไห้ ฮะ กูผิดไร โอ้โหสุดไปเลยว่ะ feel เดียวเวลาผู้ชายไปซื้อของครับผู้ชายได้ของอย่างที่อยากซื้อครับแต่เราผู้หญิงไปเหรอเดินวนอย่างเงี้ยครับ ได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้ของที่อยากซื้อ สุดยอดไปเลย ครับคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ผู้หญิงสองคนกำลังยืนเป็นนางแบบก็คือเป็นเหมือนเป็นหุ่นไม่รู้จะถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้มีความหมายหรือมีอะไรเกี่ยวข้องอะไรยังไงครับไป ฮะ เดี๋ยว คือจากรูปนี้ฮะคือเขาถ่ายเขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็เตรียมถ่ายรูปเตรียมโพสครับแล้วประเด็นคือมาไง เหมือนกำลังจะกำเนิดครับแต่โดนคุมกำเนิดโดยสุนัขครับ หรือน้องหมาของคนที่ยืนดูอยู่นั่นเองครับ โอ้โห แล้ววิ่งตามมานะฮัลโหล เจ้าของได้ยิ้มรอยยิ้มเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ <laughs> ชอบครับ เอาละคลิปนี้เป็นคลิปคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งครับที่กำลังจะถ่ายพรีเวดดิ้งครับโดยที่เจ้าบ่าวนะครับจับมือเจ้าสาวครับแล้วก็กำลังจะถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายพรีเวดดิ้งอย่างแน่นอนครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้จะมีอะไรน่าสนใจหรือมีอะไรเป็นไฮไลท์ในนี้บ้างครับไป เอาละฮะยังไงต่อครับจะจูบกันจูบครับเจ้าสาวครับเจ้าสาวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเจ้าสาวจูบครับ ที่รักจูบฟ้าฟ้าฟ้าเดี๋ยวมือจับเอวเข้าใจได้แต่เดี๋ยวต่ำไปเจ้าสาว มือลงต่ำไปแล้ว ครับ เจ้าบ่าวต้องเอี้ยวตัวหลบเลยนะครับเพราะความมันเป็นถ่ายเวดดิ้งอยู่ ไม่เป็นไรที่รักเราตัดต่อได้ แม่ลืมตัวไปหน่อย <laughs> แม่ทำไปได้ นะครับ เอาละเคยสงสัยไหมครับที่ผมบอกว่าไปละไปอย่างเงี้ยครับไปไหนเคยสงสัยไหมครับเหมือนกับเวลาเราไปร้านเหล้าหรือไปผับสักไหนสักที่นะครับเวลาเขาพูดว่าไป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 อย่าเดินไปถาม MC นะครับจะไปไหนเลยฮะ ยังอยู่กับที่นี้อยู่เลยไปไหน กวนตีนไหมฮะ ล้อเล่นไม่ได้ไปไหนครับเอาละครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขอไลค์เยอะๆได้ไหมไลค์เขาบ้างมักรักเขาบ้างได้ไหม ไม่ใช่ไลค์แบบนั้นครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะฮะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะติชมแนะนำปรับปรุงได้หมดครับขอเป็นสุภาพชนแล้วก็ด้วยคำสุภาพนะครับแล้วก็แท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะเป็นการที่เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการดูคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันและเป็นการช่วยผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าถ้ามีวงเล็บมีอยู่แล้วครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยไปกันดีกว่าครับไปไหนวะ